Accord จี เก้า เข้ามาใหม่รับชมก่อนใครก่อนปรับสภาพเลยนะครับ คันนี้ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะฮะ และคันนี้ผมบอกเลยว่าไฮไลท์นะ นอกจากโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเดิมแล้วนะครับ พี่ๆจะได้รถที่มีประวัติศูนย์ มีอะไรต่างๆ ให้ครบแบบนี้กุญแจ สอง ดอกนะฮะ เข้าศูนย์ทุกระยะเป็นรถหน่วยงานรถผู้บริหารใช้นะครับ เข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น กิโลกุญแจ สอง ดอก เอกสารต่างๆ คันนี้ให้มาครบ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกนะครับ บอดี้ด้านนอกไม่มีรอยบุบรอยเบียดรอยชนอะไรต่างๆ ไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าต้องมีการสปาภายในให้นะครับ ภายในอาจจะต้องทำความสะอาดนิดหน่อยนะฮะ ใครที่มองหาอยู่เนี่ย ผมบอกเลยคันนี้โครงสร้างสวยประวัติดีนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมหรือว่าหน่วยงานเดิมที่ใช้เนี่ยดูแลรถดีมากนะครับ ดีมาก คันนี้เนี่ยเรทผ่อนอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย นะพี่นะ เก้าพันแปดร้อย นะครับ กับโครงสร้างแบบนี้ประวัติรถแบบนี้ใครที่สนใจนะครับ เข้าไปรับชมก่อนใครได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ honda นะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ Accord จี เก้า นะฮะ มีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น สองจุดสี่ อี แอล ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะครับ รถหน่วยงานจดในนามบริษัท แล้วก็ประวัติศูนย์เข้าศูนย์เนี่ยทุกระยะเลยนะฮะ คู่มือรับประกันอะไรต่างๆ อยู่ครบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในคลิปนี้เลย ใครอยากได้รถแบบมีที่มาที่ไปนะครับมีวารันตีการเข้าศูนย์เช็คระยะชัดเจนต้องคันนี้เลยนะฮะ เด็ดมาก แต่ว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มาสดๆร้อนๆวันนี้ มาให้พี่ได้รับชมกันก่อนนะครับ อาจจะมีบางจุดบางส่วนที่ยังไม่เรียบร้อย ขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะครับ คันนี้ สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด เป็นรถ Accord จี เก้า Minor Change นะฮะ ราคาค่าตัวเนี่ย ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน กับเลขไมล์ หนึ่งแสนโล นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนโล คันนี้ผ่อน เก้าพันแปดร้อย ตลอดสัญญา อ่ะ ไปเลย ไม่เสียเวลานะครับ ไปดูบอดี้รอบคันกันก่อนเลย บอดี้สีเทาดำ สวยฉ่ำเดิมนะครับ คันนี้รถประวัติศูนย์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอยู่ครบจริงๆ คันนี้นะครับ ผมเช็คเบื้องต้นมาแล้ว รถประวัติดีมากนะครับ กล้องถอยมีมานะครับ Navigator โรงงานมีมาอยู่แล้วสำหรับตัว สองจุดสี่ อี แอล นะครับ เครื่องยนต์เป็นรหัส เค ยี่สิบสี่ เครื่องยนต์ Dream Earth นั่นเองนะครับ หกแสน ไม่หกแสน ห้าหมื่น หกแสน ห้าหมื่น ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เออ อ่ะ นะครับ ผ่อน เก้าพันแปดร้อย นะพี่นะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อน ตัว Minor Change แล้วก็ที่เป็นตัว อี แอล เนี่ย ไฟหน้าจะได้มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้นะครับ ไฟ Daylight ติด ติดครบสวยนะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี ไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยว แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าที่เป็น แอล อี ดี มาด้วยเช่นกันนะครับ กระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ด้านหน้าเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ รถเข้ามาวันแรกสภาพสวยกริบเลยสำหรับคันนี้นะครับ ตัวหูกระจกมองข้างมีเลนวอชมาให้สำหรับตัว สองจุดสี่ อี แอล นะครับ มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม นี่ฮะกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยปรับพับอัตโนมัติด้วยนะครับผมแล้วก็ตัว part โครงสร้างต่างๆคันนี้ได้เดิมทั้งหมดรอบคันกระจกบานเดิม acoustic glass แบบนี้ ล้อแม็กนะครับ fitment สวยๆแบบนี้แน่นอนนะฮะแม็กขอบสิบแปด หล่อเลยนะครับ fitment ลงตัวมากๆสำหรับซีรีส์ยางเนี่ยรัดมาเป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับยางรัดมาเป็นตัว Michelin Pilot Sport ห้าซะด้วยนะครับให้มาครบเลยยางปี ยี่สิบสอง ยังพร้อมใช้อยู่นะครับคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าบริษัทเดิมนะเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับเพราะว่าเป็นรถหน่วยงาน อ่ะใครอยากทราบว่าหน่วยงานไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตัวโช้คอัพสปริงด้านในยังใหม่มีรอยแต้ม คิว ซี โรงงานมาให้เห็นอยู่นะครับแต่ว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพแค่นั้นเอง เส้นสายตัวรถด้านข้างสวยงามชัดเจนนะครับ fitment ขอบประตูแก้มด้านหน้าแล้วก็ฝากระโปรงทุกอย่างแนบชิดสนิทกันนะครับตัวหลังคาด้านบนไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มมา คันนี้เนี่ยผมหาตำหนิไม่เจอจริงๆนอกจากตัวเบาะหลัง นะครับมันจะเป็นรถส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถหน่วยงานเนี่ยรถ segment นี้นะพี่นะจะเป็นรถผู้บริหารนะครับส่วนใหญ่ในการนั่งการใช้เนี่ยจะเป็นฝั่งคนขับกับผู้โดยสารตอนหลังที่เป็นผู้บริหารนั่งนะครับหลักๆก็ประมาณนี้ตัวเบาะตำหนิมีมาประมาณอย่างนี้นะฮะเหลืองๆเพราะว่าเป็นเบาะสีเบจเนาะตรงนี้เดี๋ยวสปาขัดเบาะสปาเบาะใหม่ สะอาดสวยแน่นอนนะฮะแต่ว่าในเรื่องของโครงสร้างด้านนอกเนี่ยรถไม่มีตำหนิเลยคันนี้สวยมากแผงประตูใหม่กริบแบบนี้นะครับ มาดูโครงสร้างกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับฝั่งเสา A ตรงนี้หัวน็อตสวยๆแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆดูแผงประตูตรงนี้นะ เนียนกริบเลยนะครับแผงประตูสวยบุนุ่มมานะครับเป็นสีเบจบนล่างตรงนี้นะครับตัวบันไดทางขึ้นลงนะฮะดูตรงนี้ก็ได้ว่า ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยไม่ค่อยมีการใช้งานไม่ค่อยมีการขึ้นลงนะฮะใหม่กริบ ส่วนใหญ่รถที่เป็นรถหน่วยงานแล้วก็เป็น segment Accord หรือว่า Camry เนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ฝั่งแค่คนขับกับผู้โดยสารตอนหลังแค่นั้นนะฮะเป็นรถเหมือนเหมือนรถประจำตำแหน่งประมาณนี้นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะสำหรับผู้โดยสารเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าแบบสี่ทิศทางนะครับ แผ่นเพจเขียวเพจแท้เพจเดิมนะครับรหัสเครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ ดับเบิลยู นะครับแล้วก็ตัวหัวน็อตฝั่งเสา B ประตูด้านหลังตรงนี้ไม่ได้มีรอยขันไขนะครับ กรประตูเดิม สวยกริบแน่นอนนะฮะแล้วก็พวกสมุดรับประกันนะฮะสมุดคู่มือผมให้พี่ดู รถหน่วยงานเนี่ยดีกว่ารถบ้านนะฮะแน่นอนเนี่ย ในนามเนี่ยบจกนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนนิดนึง ให้พี่ดู ดูการเข้าระยะของเขานะฮะ เข้าตั้งแต่ หนึ่งหมื่น โล สองหมื่น โลนะครับ สามหมื่น โล สี่หมื่น โลนะครับข้ามมาที่ แปดหมื่น โลแล้วก็ แปดหมื่นเจ็ดพัน โล เก้าหมื่น โลถึง หนึ่งแสน โลเขาเข้าระยะตลอดนะฮะพี่ๆดูด้านล่างก็ได้อะนี่ สี่หมื่น เนาะผมข้ามไป ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้า แปดหมื่น รถบ้านผมเชื่อเลยนะฮะไม่มีใครเข้าแบบนี้แน่นอนนะฮะเข้าถี่ขนาดนี้นะครับเข้าทุกๆระยะเลยตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกแล้วก็ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับส่วนใหญ่เวลารถบ้านเข้าเนี่ยเขาจะเข้าตามระยะศูนย์เนาะ หนึ่งหมื่น โล สามหมื่น โล ห้าหมื่น โลอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นรถหน่วยงานเนี่ย เขาจะเข้าทุก หนึ่งหมื่น กิโลเลยนะฮะบางทีไม่ถึงด้วย ห้าพัน โล เจ็ดพัน โลเขาก็เข้าแล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยประวัติศูนย์มีให้ครบนะครับเช็คได้กับศูนย์ Honda ทั่วประเทศไทย นะพี่นะเบาะหลังตรงนี้มีตำหนิมานิดนึง เหลืองๆแต่ว่าเดี๋ยวสปาให้ใครสนใจเนี่ยผมแนะนำจองไว้ก่อนนะฮะสำหรับคันนี้แล้วเดี๋ยวผมจัดการสปาให้คลีนให้ทุกอย่างนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ขายตามสภาพอยู่แล้วเดี๋ยวมีการปรับสภาพวันนี้เป็นรถเอ่อเข้ามาวันแรกเรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ผมมาถ่ายให้พี่ได้รับชมก่อนว่ารถประวัติสวยแบบนี้โครงสร้างสวยแบบนี้นะฮะ ถ้าสนใจอยากได้รถแบบนี้ที่มาที่ไปชัดเจนแบบนี้นะครับติดต่อมาเลยนะฮะ กลอนประตูด้านหลังก็สวยเดิมแล้วก็ตัวแผงประตูด้านหลัง แบบนี้สวยๆนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะพี่นะให้มาครบแล้วสเปคล้อยางด้านหลังเหมือนกับล้อหน้าทุกประการนะครับแม็กขอบสิบแปด fitment สวยๆแบบนี้ ช่องนี้จะเล็กมากนะฮะ ประมาณสัก สองสาม นิ้วนะตรงนี้ fitment สวยมากนะครับล้อสิบแปดให้มาแบบนี้ ตัวโช้คอัพสปริงด้านในก็แห้งเดิม นะครับติดแค่เรื่องความสะอาดเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเนาะ ถัดมาเดี๋ยวมาดูด้านท้ายหน่อยนะครับด้านท้ายเนี่ยตัว minor change นะไฟท้ายจะได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding สาม เส้นนะครับตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังไม่ได้มีมาให้แต่ว่าจะมีเป็นกล้องถอยมาให้แทนกล้องถอยอันนี้มาเป็นจอใหญ่เลยนะ เป็นจอใหญ่แล้วก็ปรับมุมมองได้สามระดับนะครับตรงนี้ใช้ทดแทนกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังได้เลยนะครับแบตที่เป็น iVTEC นะครับแบตที่เป็น Accord แล้วก็รวมไปถึงตัวโลโก้ Honda อยู่ครบชัดเจนด้านหลังตรงนี้มี ducktail มาสวยนะครับ เนียนกริปเลย อ่ะ มาดูด้านท้ายกันเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ ช่องเก็บสัมภาระ ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีตัวสลักดึงนะสามารถพับเบาะผู้โดยสารตอนหลังได้นะครับตรงนี้ ฝาท้ายฝาเดิมนะครับซีลแบนๆแน่นๆแล้วก็นิ่มจิกเข้านะครับ หัวน็อตจะเห็นไหมเอ่ยมันแอบอยู่นะพี่นะอ่าผมให้ดูตรงนี้ เห็นไหมเอ่ยหัวน็อตนะครับฝาท้าย ไม่มีรอยขันไขนะครับทุกอย่างโครงสร้างเดิมหรือถ้าอยากสบายใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาขอสำเนากับผมได้นะฮะแล้วพี่ๆไปเช็คที่ศูนย์ Honda ได้นะครับที่ใกล้บ้านไปเช็คได้เลยเพราะว่ารถที่เข้าศูนย์เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นระบบออนไลน์หมดแล้วนะครับพวกข้อมูลต่างๆในการเข้าไปเช็คระยะเนี่ยเขาจะมีบอกหมดเลยนะครับว่าแต่ละระยะที่เข้าไปรถคันนี้เนี่ยเข้าไปทำอะไรบ้างนะครับในศูนย์ เขาจะเช็คได้หมดนะครับแล้วก็การเข้าศูนย์เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าอะไรเสียชิ้นไหนเสียนะครับทางศูนย์เขาไม่มีการซ่อมอยู่แล้วนะครับเขาเปลี่ยนอะไหล่ part ศูนย์ให้เลยนะครับมาตรฐานจากโรงงานมาให้เลยนะครับสบายใจได้คันนี้เข้าระยะมาตลอดเลยทุกระยะนะครับ ภายในเป็นสีเบจนะครับถ้าตัวรถเป็นสีเทาดำหรือสีดำเนี่ยภายในจะเป็นสีเบจ เบาะหนังแบบนี้ นะครับเดี๋ยวยังไม่เดี๋ยวอันนี้รถยังไม่ได้สปาเดี๋ยวสปาเนี่ยจะดูสะอาดกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะพี่นะตัวที่ใส่แก้วมีมาให้แอร์ด้านหลังมีมานะครับผู้โดยสารตอนหลังมีแอร์มาให้ ภาพรวมสวยงามนะครับม่านหลังมีมาเพดานด้านบนตามสไตล์รถหน่วยงานนะฮะจะไม่มีรอยจดรอยเจิมมานะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับหน่อยว่ามีฟังก์ชันอะไรให้ใช้งานบ้างสำหรับคันนี้นะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่งคันนี้ สองจุดสี่ อี แอล นะครับปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแผงประตูฝั่งคนขับตรงนี้กระจกได้มาเป็นไฟฟ้าสี่บาน ออโต้คนขับพับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็มือเปิดเป็นแบบโครเมียมเบาะคนขับเนี่ยมี Memory Seat มาให้สองตำแหน่งในส่วนของเบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบแปดทิศทาง นะครับแปดทิศทางสติ๊กเกอร์รมยางมีมาให้นะครับเดิมๆแล้วก็กลอนประตูฝั่งนี้ก็สวยเช่นกัน นะครับ ปุ่ม Econ Mode มีมาให้นะครับแล้วก็ Traction Control มีมาภายในคอนโซลด้านหน้าก็จะตกแต่งไปด้วยลายไม้นะครับลายไม้ คันนี้ คู่มือครบนะครับทุกอย่างครบแล้วก็กุญแจสองดอกนะฮะ คันนี้ผมบอกเลยว่า บริษัทเดิมนะฮะหน่วยงานเดิมที่ดูแลรถคันนี้ดูแลดีมากนะครับผมให้ดูตรงนี้นิดนึง คันนี้เนี่ยเขาไปเปลี่ยนยางมานะผมยกตัวอย่างให้ดูคันนี้เขาไปเปลี่ยนยางมานะฮะแม้แต่การสลับยางเนี่ยเขาไปสลับตลอดเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงคันนี้เนี่ยเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะพี่นะ หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับแล้วคันนี้เนี่ยเขาไปเปลี่ยนยางมานะฮะยางที่ใส่มาเนี่ยที่เป็นมิชลินเอ่อ Pilot Sport ห้าเนี่ยเขาไปเปลี่ยนมาตอน หนึ่งแสนห้าพัน โลนะครับแล้วก็ทุกระยะที่ต้องสับยางเนี่ยเขาไปสลับมาตลอดเลยนะฮะต่อจากนี้ก็พี่ๆใช้งานไปอีกสัก เจ็ดพัน โลก็ไปสลับยางต่ออีกรอบหนึ่งได้นะฮะก็ทุกอย่างเนี่ย เขาดูแลดีมากนะฮะผมดูจากประวัติเขาแหละ ใครได้รถคันนี้ไปบอกเลยว่าสบายใจแน่นอนนะครับเจ้าของเดิมบริษัทเดิมหน่วยงานเดิมดูแลมาดีขนาดนี้นะฮะอ่ะทุกอย่างก็อยู่ครบตัวถุงไม่ใช่ตัวถุงสิตัวกระเป๋าอันนี้ก็เป็นของ Honda ด้วยนะครับเอกสารต่างๆด้านในเนี่ยมีมาครบเลย ทุกอย่างกุญแจก็สองดอกนะฮะแล้วก็เข้าศูนย์ตัวคู่มือสมุดรับประกันตัวนี้ มีครบทุกหน้านะฮะมีครบอ่ะ ประมาณนี้นะครับให้ดูภาพรวมคอนโซลด้านหน้านิดหนึ่งนะครับดีไซน์ลายไม้ตัดด้วยสีเบจแล้วก็สีดำสวยเนียนกริบเลยนะครับเนียนกริบเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวฟังก์ชันกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้างนะครับตัวดีไซน์ม่านวัดเดินไมล์ประมาณนี้นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลสำหรับคันนี้นะฮะตัวไฟหน้านะครับกับตัวที่ปัดน้ำฝนได้มาเป็นอัตโนมัตินะฮะเป็นออโต้เรียบร้อยแล้ว Paddle Shift มีมาด้านข้าง พวงมาลัยนะฮะ ไม่มีล็อกล่อนเลยนะครับไม่มีล็อกล่อนสวยๆดีไซน์เป็นแบบสี่ก้านแบบนี้นะครับ Cruise Control มีมานะครับแล้วก็ multifunction นะครับในการเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงใช้ได้หมดนะครับใช้งานได้หมดตรงนี้ให้มาครบเลยปุ่ม Start มีมานะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นที่ไปเข้าศูนย์มาเนาะอ่ะตัวนี้จาก Honda เลย นะครับ เข้ามาตลอดนะฮะไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ มีให้ครบทุกอย่างแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอสอง step แบบนี้นะครับด้านล่างเป็นจอ touch screen ด้านบนเป็นจอแสดงผลนะครับคิดง่ายๆแบบนี้บางท่านงงนะว่าทำไมมีสองจอนะครับด้านล่างเอาไว้ touch screen เอาไว้สั่งงานต่างๆด้านบนจะเป็นหน้าจอที่เอาไว้แสดงผลนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้พี่ๆดูนิดนึงคันนี้เนี่ย สองจุดสี่ อี แอล จะมีตัว Navigator โรงงานมาให้แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นระบบแบบ จี พี เอส นะฮะไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถใช้ตัว Navigator ได้นะฮะแล้วก็ตัวหน้าจอด้านบนเนี่ยเวลาเรา เวลาเราสั่งงานต่างๆสมมติผมเลือก เอฟ เอ็ม ไปแบบนี้ นะครับมันก็จะขึ้นไปแสดงผลอยู่หน้าจอบนว่าผมเปิด เอฟ เอ็ม ช่องไหนอยู่นะฮะด้านล่างคือการสั่งงานด้านบนคือจอแสดงผลนะครับคิดง่ายๆแบบนี้แล้วก็ในการปรับเปลี่ยนหน้าจอด้านบนสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เป็นปุ่มที่ไว้ควบคุมหน้าจอ iMid ก็คือด้านบนนะฮะตรงนี้สามารถดูเป็น information ได้แบบนี้อ่ะตอนนี้ก็อาจจะเป็นของบริษัทเดิมนะฮะเขาก็ขึ้นเป็นรูปไว้อย่างนี้เราสามารถ insert รูปเราเข้าไปได้ด้วยนะฮะอยากจะตั้งรูปด้านหน้าก็ได้หรือจะดูเป็นภาพรวมหลายๆอย่างก็ได้นะฮะด้านล่างมีบอกวิทยุบอกตัวทิศนะฮะแล้วก็มีบอกอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในแต่ละทริปที่เราตั้งไว้แบบนี้ก็ได้นะฮะแล้วแต่การใช้งาน ใครได้คันนี้ไปนะครับติดปัญหาการใช้งานตรงไหนก็โทรมาหาผมได้นะฮะตลอดเวลาผมยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับอ่ะถัดมานิดนึงด้านบนตรงนี้นะครับกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็รถหน่วยงานคันนี้เนี่ยพี่ดูนะติด จี พี เอส มานะครับตรงนี้เดี๋ยวเราออกให้เพราะว่าทุกคันที่เป็นรถหน่วยงานเนี่ยเขาจะมี จี พี เอส มานะครับตรงนี้เดี๋ยวผมต้องเอาออกให้อยู่แล้วนะครับด้านบนก็จะมีตัวที่เป็นเอ่อเอ่อตัว เอาไว้จับตัวฝนนะครับเวลาฝนตกลงมาจะปัดน้ำฝนอัตโนมัติตัวนี้จะเป็นตัวที่จับปริมาณน้ำฝนนะฮะจะปัดเร็วปัดช้าก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาตัวแอร์เป็นแบบออโต้ Dual Channel ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยคันนี้ผมบอกเลยว่าประวัติดีมากแล้วก็โครงสร้างต่างๆสวยเดิมเลยเดี๋ยวผมปรับสภาพน่าใช้เวลาสักประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะฮะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์จะเอาภายในให้แบบเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับเอาให้เอี่ยมเลย ติดต่อมาได้นะครับ ประวัติสวยแบบนี้กุญแจสองดอกนะครับแล้วก็โครงสร้างเดิมคันนี้ part เดิมอะไหล่เดิมต่างๆเนี่ย ผมบอกเลยว่า หาไม่ได้ง่ายนะครับแบบนี้คือรถเกรด A นะครับคือรถเกรด A มาดูห้องเครื่องกันหน่อยห้องเครื่องผมก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะครับหน้าตาเครื่องยนต์เนี่ย Dream Earth นะครับ เค ยี่สิบสี่ นะฮะคันนี้ กำลังเครื่องยนต์เนี่ยมีให้อยู่แล้วนะครับสำหรับ สองจุดสี่ ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับ Accord เดี๋ยวเขาจะมีค้ำโช้คมาให้ด้วยแท้เดิมจากโรงงาน นะครับค้ำโช้คตัวนี้แท้เดิม นะฮะตัวโช้คอัพที่เอาไว้ค้ำฝากระโปรงตัวนี้ยังไม่ล้านะครับยังใช้งานได้ปกติผมดึงลงมาเนี่ยก็ยังสามารถมีแรงที่จะดันขึ้นไปได้อยู่นะครับตรงนี้ ฝากระโปรงหน้าฝาแท้ฝาเดิมนะครับสติ๊กเกอร์มอก อยู่ครบแล้วก็รวมกลมต่างๆรอยสปอต สวยเลยฝาเดิมแน่นอนนะครับมาไล่ดูเบ้าโช้คกันนิดนึงนะฮะเบ้าโช้คกับคานหน้า ด้านซ้ายนะครับ คานหน้าเดิม น็อตไม่ขยับนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากทั้งเรื่องของโครงสร้างแล้วก็ประวัติของรถคันนี้นะครับคานหน้าด้านขวาสวยเดิมแบบนี้นะครับเบ้าโช้คด้วย ฝากไว้ด้วยฮะใครที่สนใจนะครับคันนี้ถ้าเกิดว่า รถปรับสภาพเสร็จแล้วแล้วก็ยังไม่ติดจองนะฮะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Accord สองจุดสี่ อี แอล นะครับปี สิบหกจุดสิบเจ็ด ราคาค่าตัว ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับกับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลรถประวัติศูนย์ครบนะฮะมีรายละเอียดให้ชัดเจนทุกอย่างโครงสร้างผมพาดูไปแล้วใครที่ถูกใจสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยผ่อน เก้าพันแปดร้อย ตลอดสัญญานะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ